ตกมหอดวังนี้นั่นกันที่หกจุลพลเกษตรก้าวถึงอิทาพาม ไปพอนายพันเจตบุตรที่พญาเมืองเกตลาดเพื่อนได้ สั่งให้เฝ้าประตูด้านไว้ กันนี่เป็นกันของคนฉลาด อิตาพามชู้จกเราเป็นคนฉลาดได้โยมพ่อโยมแม่ผู้ให้กระซังแต่วางฉลาดปองผู้ใดกินท่านกันนี่สีเสลียวสลาดเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ บัดนี้ เน นำ โปรดสันดำรำก่อนธรรมพังกระแส เสียงเป็นสำเนียงสำนวนภาคอีสานเสียงแหล ชาดกแปรประพันธ์พิมพ์โดยพิมพ์ผ้าพญาเยกสันเสียงกันเลือกเปลี่ยนเอามาเล่นเอ่ยเสียง นำบัดนี้ฟังตอนนี้ อย่างมหาชาติกันที่หกจนลำพูนที่ย่อยองเทศนาจะสอน ก้าวถึงตอนพำเขา ปัดนาเขาดันปางทำมังค้างเปลี่ยนบ้านสถานห้องก็ต้องทิ้ง ไปวัดเพียงเมืองกว้างสีพีนังกะเรียนทำถึงวันประเวทอย่างปาดนางไม่ ระวังได้ นำที่ก้อนดินและท่อนไม้เขาปาดนำบ่สงสาร พวกขอทานชูจงหกสถานดินบานเขารำคาญสิรุมกาพระมนากเจตัง ขาสวงข้างแดนเลียวโอ้ยเที่ยวไม่ นั่นบ่อนไป ลำแกงกับมากินได้ ไปมากกันเป็นยุมเดินทางไกลบ่เหมาะสมมันเพียดโยมชาวบ้าน มองแก่กันต้องทรงพามขี้ปากขาวที่เที่ยวทองกุ้งเพศไฟบ่ตองหากของผาว่าดังขี้ นำ เขียนแต่เพียงตอนนี้ก็ถือเพียรที่พรามเที่ยวอาธรรมมนทางปันสิเป็ดในดาวเขานั้นสมใจเท่าทำเขากะบองที่เปลี่ยนเพราะกำเก่าจีนสองลานั้นจองจวง ดำจังแม่นสวมมาดมงแล้วดันดวงไปป่าตอมถึงเขาหอมบนนายพานเขตสถานห่วงหำอีตาพำบนหู ว่าสันโตสิลันดานมาในบ้านหัวมเต่าพามกลม นั้นสันสาย นำหลับมีเต้นตัวใหญ่เต้นใส่พอปันเสียหัวใจเพียได้เม็ดดังดังสีเปียนลมตองมางกันแซวแซวงองหวยหวนเจ้าเมาตาพามที่ไม่เท่าปีหน้าลอกแกงหลัง นำบ่มีฟังเสียงโหมาไหลตัวเต้นยองเท่าพามอ่องหวยหวยหวยโอ้ยสวยแกงแน่หลังกูม ดำ ว่า มางบางดำขับสนน้องอีแดงจ้องทุ่งไล่พามยันตายเต้นหอย ขึ้นต้นน้อยนั่นกลางคนขึ้นต้นสวนนั่นกลางหางเลยปีนขึ้นต้นกอกไม่เท่าตองหัวมางวันเสนาเสนางเส ไล่มาอีแม่มาก็จะมันมึนมันทึ่นครับ แห่งตะเห็ดใส่ตะแรงตะจาดจะกัดดีดีมากระได อิงเอ้ยอันนี้จ่าพำเท่าก็ล้นล้านเดือยันสันขึ้นไปนั่งสามบัน เดบอนไว้นั้นจุมควร นำพระเหตุเนาโยพวนพระคุณเพียงไพศาล เลิกทางจานมาถึงเพิ่งพังพวงที่ยันเจ้าข้าน้อยเป็นคนเฒ่า สมควรตายอยู่กลางปามสมควรตายย้อนไก่ปางตายย้อนมาใหญ่พอ เวกอ ทอนแน่พรกาย มนำเจียนตำบลหลวงใหญ่มาหอนที่ได้ยินเสียงจึงไม่เพียงเตรียมเยียงกองธนูตรงเปียงนำเลี้ยงใส่เอื้องพำตอบใหม่เอาให้มุนบอนเท่าพำก่อนงามไม่ เอาเอือกแง่ดอกใส่แก้ง นำกูเสียตายข้างแทง ต้องลวงหลอกให้มันกลัว ต้องใส่ห่วงปัญญาโคมเพียรให้สมจริงแจ้ง ออกดำแดงดึงหัวก้อยสีล้องปอยให้เด่นขานห้องตะวันบางเคยเงยเงยโอ้ยเศร้าเฟียานที่ยิง นำยุนยุนเดี จุดดิ่งนิ่งยุนก้อนบักตาขาว ฟังเรื่องเล่าสาก่อนแม่ยันสันเนมาดนี้ เบิ่งให้ดีบังตาใบ กูเป็นไปมึงหูบางกูนี่น้อง โอ้ยเป็นโทนแทงพระยาทานผ่านเมียงนำแค่มึงเบาบ่รู้เรื่องเจนชั่วโคตรต้องฉิบหาย สู้ต้องตายเหมือนตุ้มตัวดปังอันจิงปอ ละคนจังกูแม่นไก่ทองแต่จินใจกาแกนเหมือนประเทศเขตแฟนผู้หานกลางก็แม่นกู นำละมึงอยู่ป่ายังสิหัวกูสิบอกให้เอาบุญ องค์จอมคุณพระสันหลอนจากนครนดุลแล้ว ให้กะเสียวเสียวเอง อยากทุนเชิญในกำเท้ากูนี่ลามสิไปเชิญท่านเท้าให้กำเขา ส่วนนคร นำกูจึงได้รีบร้อนนำราชสันทางตามบัญชาพระสนชัยสิดวนไปเร็วร้อนเมืองยาวอนเดือลี เบิ่งเอาสางบางตาแตง บังป่าแดกจุกงัดงางโอ้ยชูอ่างให้ย้อนควง นำมันได้ฟังตลอดท่วมจนตัวสั่นงันงวงต้องหลุมร้างชูจงสั่นใสไล่บามก็ไปเดือตาทานล้านคนดงบังหอมย้อมพวกมามัดไว้ แล้วหา ไป ดองกายกิน กินเปการะวังเย็นชิ้นมานังป่าเสียงควางอภัยที่ลันเพียนจงปลอดภัยเข้านี้ความได้ที่กันยำมึงมีกรรมประมาณทานกราบบังสันจังเสียนเสียนละอภัย ให้นั้นเทียดี นำเลี้ยวเบื้องนายพันกามขอกามาบังป่าแดมเท่าพัมแยกนาโยมภูมิปีมขังกะใจ นำ นี่เตียนวเป็นกาวไว้เพชันลาดท่านคุณมีเหตุผลเชิงเช้ายอมเสียวตัวพรเขาอับจนปัญญาเส ดำเนินไปสิสมมานคนฉลาดได้ยกปอ โอ้ยคนกูเป็นเหยื่อเขา นำละผู้ดีบ้านนอกบ่ต้องขิงขอกในเพียงคำที่เป็นเก้าเอาดีจังแม่นเป็นจริงเท่าพามลิงและเย็นคุ้มปันเอียงคำตาลเสียงในพันอ้อยเบาให้เต้าน้ำยี่จังวางต่างเอลันได้ชนใจ ที่คือ ลวงทันต่าง นำหลานสิไปเที่ยวหลานสมันป่ามาทำไว้ อย่างเนื้อสายสาลำพันสู่จิตในเต็มเปียงสิกินกวางสิกินเกียงกันแนวได้บ้องอื่นอย่างฝากเสทงเนื้อย่างตั้งน้ำได้อยู่กิน น้ำปั๊มได้ฟังตลอดเสียนนำไหลเยี่ยอยู่ลาย ทั้งยันตายบ้านเขาเย็นพระแดกบองอยู่ในบางตัดสินใจบ่น้องยังการจำเพียนตาต้องผ่านราชการด่วนเท สิมา เล่นอยู่จังใด นำจังบาการไปน้ำมันยังหนาแสนยานว่าน้ำพัวบักวางมันสิขานั้นคำทาง กวางเจ้านั้นอ่างบนบอกทั้งสิไป ของความใจที่บางดีต่อตาเก้านี้ โอกาสมีบันลังเกล้ากรรมมาสิทุลทานราชการรับใส่ โอ้ยสูงบางนั้นบาแดง นำเกณฑ์ตะบุญก็จึงแจ้งชี้ปองมาข้างท้องจนไปทิ้งจนตามท่านพระฤาษีเท่า ให้ไปหนาวน้ำตาลตามทางดอกยิงตอนยังอยู่ไกลกันดอกหลายท่านกระดันดู นำสิของปองลงไว้ บนพานไฟสีสองจมทำตวงวาดเบาเสียวไว้นันที่คุณนำ จนหลังพ้นเมื่อมวนมวนมัวมวนก็จำใจ มาพูนชมไป ต้องไปจังฟังเดียงจมสำเนียงเพียงยนจนหลังพูนพอผ่าน35คาถาจัน อ้างว่าสารเดือพักบาย สิลงแหลม นำ ก่อนลางยุ่มนั้นทันเดียไอ้ตีของ ว่าสูงก่อนนั้นลันนา สารทาย